สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการคุยเจาะลึกวันนี้เราจะมาเอ่อดูแนวคิดจากคลิปธรรมะของครูเมตตาอุทกะพันธุ์ หัวข้อนี้น่าสนใจมาก ถ้าต้องการพ้นทุกข์ต้องดูจิตตะพึดตะพือคำว่าตะพึดตะพือนี่มันยังไงนะครับ
อ๋อ ค่ะ คำนี้เป็นภาษาอีสานนะคะ ก็จะหมายถึงการทำอะไรต่อเนื่องไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่หยุดหย่อน เหมือนเราสีไม้ให้เกิดไฟ ก็ต้องสีไปเรื่อยๆ ไม่หยุดใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับครับ คือทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาสกัดความเข้าใจเรื่องการดูจิตแบบต่อเนื่องนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ แต่เอ่อประเด็นที่คลิปนี้เน้นมากๆเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่ดูจิตเฉยๆนะ แต่ต้องเลือกด้วยว่าจะดูจิตแบบไหน
เลือกดู
ค่ะ เลือกดูจิตที่มันจะพาเราไปสู่การพ้นทุกข์จริง ๆ อันนี้คือจุดสำคัญเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่แค่ดูเฉยๆ แต่ต้องเลือกว่าจะดูอะไร งั้นในคลิปนี้เขาแบ่งจิตไว้สองแบบชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นแก่นของเรื่องเลยนะคะ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าจิตนอก ก็คือสภาพรู้ที่มันรับรู้อารมณ์ ความคิด ความรู้สึกต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละค่ะ พวกเนี้ยมันจะเกิดเกิดดับดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ ที่มันวุ่นๆอยู่ในหัวเราใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งมันสัมพันธ์กับการทำงานของเอ่อที่เรียกว่าขันธ์ห้านะคะ
ขันธ์ห้า
ค่ะ
คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือพูดง่ายๆก็คือประสบการณ์ทั้งหมดของเรานี่แหละครับ ร่างกายความรู้สึก ความจำความคิดการรับรู้
ซึ่งตามแนวคิดนี้นะคะ จิตนอกเนี่ยมันยังอยู่ในฝั่งของความทุกข์ความเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
การดูจิตส่วนนี้ก็เลยเหมือนเป็นเอ่อเป็นทางอ้อมอยู่ค่ะ
โอเคครับ ถ้าจิตนอกคือสิ่งที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้ว จิตอีกแบบที่คลิปพูดถึงล่ะครับ ต่างกันยังไง
ต่างกันแบบว่าโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ อีกแบบเพศเรียกว่าจิตใน หรือบางทีก็เรียกว่าจิตเดิมแท้ อันเนี้ยคือสภาพรู้ที่บริสุทธิ์จริง ๆ นิ่ง ว่าง เฉย
นิ่ง ว่าง เฉย
ๆตธรรมอะค่ะ
อสังขตธรรม
ค่ะ คือสภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง คลิปนี้ชี้ว่าสภาวะเนี้ยแหละ คือทางตรงเลยสู่ความสงบ สู่การพ้นทุกข์หรือนิพพาน
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
การหันมาดูจิตในเนี่ยแหละค่ะ คือทางลัดที่สุด
แสดงว่าจิตในนี่เอ่อไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามสร้างขึ้นมาใหม่ แต่มันมีอยู่แล้ว แค่เราอาจจะไม่ทันสังเกต
ถูกต้องเลยค่ะ มีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานเลย แล้ววิธีเข้าถึงที่ครูเมตตาท่านแนะนำนะคะ ก็คือแค่พลิกการรับรู้กลับเข้ามา
พลิก
ค่ะ จากเดิมที่เราอาจจะสนใจอยู่กับเอ่อลมหายใจ หรือความคิดอารมณ์ซึ่งมันยังเป็นส่วนของจิตนอกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ ก็แค่พลิกกลับมาสังเกตความรู้สึกตัวที่มันนิ่งๆ ว่างๆ อยู่ข้างในแทน
อ๋อ แค่พลิกกลับมาดูข้างในที่มันว่างๆ นิ่ง ๆ อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รู้แค่สังเกตสภาวะนั้น
แล้วไอ้คำว่าตะพึดตะพือมันเข้ามาตรงนี้ยังไงครับ การพลิกกลับมาดูบ่อยๆล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้แหละคือการปฏิบัติที่เรียกว่าตะพึดตะพื้อ คือไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ เดิน ยืน นั่งนอน ทำงาน กินข้าว ก็ให้คอยหมั่นชำเลือง
ชำเลือง
ค่ะ เหมือนเหลือบตามองนิดๆ กลับมาที่ใจที่ว่าง หรือจิตในนี่แหละค่ะ บ่อยๆ เรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอเหมือนเต่าเดินนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องคาดหวังอะไร แค่คอยดูไปเรื่อยๆ
อ๋อ เหมือนเต่า ค่อยๆ ไป แต่ไม่หยุดทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นี่เองคือดูจิตตะพึดตะพื้อ
ใช่ค่ะ
แล้วประโยชน์หลักๆ ของการที่เราคอยชำเลืองกลับมาดูจิตในบ่อยๆ แบบนี้ มันคืออะไรครับ
ประโยชน์สำคัญมากๆเลยนะคะ คือพอเราเริ่มคุ้นเคยกับการสังเกตจิตในที่นิ่งๆ ว่างๆ เนี่ย เราจะเริ่มเห็นเองว่า อ๋อ ร่างกาย ความคิด อารมณ์ หรือขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา มันไม่ใช่เราจริงๆ
ครับครับ เหมือนเราเป็นคนดูเฉย
ใช่ค่ะ มันจะเกิดการแยกส่วนกัน ระหว่างผู้รู้ที่นิ่ง ๆ คือจิตใน กับสิ่งที่ถูกรู้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปคือขันธ์ห้า พอมันแยกกันได้แบบนี้ ความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะคลายไปเองค่ะ
ๆ อือหือ
นำไปสู่ความรู้สึกเป็นอิสระ หรือที่เรียกว่าเจโตวิมุตติ หรือขันธวิมุตติ
เจโตวิมุตติขันธวิมุตติ
ค่ะ ก็คือใจมันหลุดพ้นจากความยึดถืออะค่ะ ปล่อยวางได้เอง แล้วในคลิปยังพูดถึงสภาวะที่เราเอ่อรับรู้ได้ทั้งสองฝั่งพร้อมกันด้วยนะ
ยังไงครับ
คือยังเห็นความคิดอารมณ์ที่เป็นสังคตธรรมหรือสิ่งที่ปรุงแต่ง มันเกิดดับดับไปตามเรื่องของมัน แต่ในขณะเดียวกันก็ยังรับรู้ถึงความนิ่งความไม่เปลี่ยนแปลงของอสังคตธรรม ที่เป็นพื้นหลังอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หายไปไหน
โอ้โห ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วแก่นสำคัญจากคลิปนี้ก็คือว่าการจะพ้นทุกข์เนี่ย การมีสติรู้ตัวต่อเนื่อง หรือดูจิตตะพึดตะพือ จุดสำคัญคือต้องเลือกที่จะหันมาสนใจรับรู้จิตในที่มันนิ่งว่างไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว อันนี้คือทางตรงทางลัดสู่ความสงบใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หัวใจมันอยู่ตรงนี้เลย คือการเข้าใจความต่างของจิตสองแบบ แล้วก็รู้ว่าทำไมเราถึงควรหันมาสนใจจิตใน เพราะเชื่อว่านี่คือหนทางสู่ความหลุดพ้นโดยตรงจากสภาวะเดิมแท้ที่ไม่ปรุงแต่งเลย ต่างจากการดูจิตนอกที่ยังวนอยู่กับของที่เกิดเกิดดับดับ
ครับ เป็นแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจแล้วก็ดูเหมือนจะปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ แค่คอยชำเลืองดูบ่อยๆ สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อจากในคลิปเหมือนกันครับ ที่เขาเสนอว่าบางทีลึกๆ แล้วมันอาจจะไม่มีตัวตนแบบที่เราเข้าใจก็ได้ มีแค่ธรรมชาติสองด้านที่ทำงานอยู่ คือด้านที่ปรุงแต่งเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันก็โยงกับความทุกข์ กับอีกด้านที่ไม่ปรุงแต่งไม่เปลี่ยนแปลงที่มันนำไปสู่การพ้นทุกข์ การลองสัมผัสหรือรับรู้ประสบการณ์จากมุมมองแบบนี้ มันจะให้ความรู้สึกต่างจากเดิมไปแค่ไหน อันนี้น่าคิดนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ พบกันใหม่ในการสำรวจครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ